ครับระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง คืออยู่ที่ระยะ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโลครับ อันนี้เราก็มา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ Liqui Moly ครับ อันนี้เราก็จะมาเช็ค ระยะน้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่น กิโลแรกครับ น้ำมันเครื่องที่เราใช้ก็คือ Liqui Moly Liqui Moly ตัว เอ เอ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ตัวรถเก๋งตัวนี้ครับ รถยังไม่เคยเข้าศูนย์เลยครับรถคันนี้ ก็คือเราจะเอามาเปลี่ยนน้ำมัน Liqui Moly ตามที่เราเคยใช้กับรถกระบะที่เรามีอยู่ที่บ้านครับ เราจะมาดูว่าหนึ่งหมื่นโลแรก การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ Honda City eHEV นี้เป็นแบบไหนครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่นโลแรกครับ ช่างครับไอ้หมื่นโลแรกนี่ถ้ารถเก๋งมันต้องเปลี่ยนอะไรบ้างครับ
ก็ ทั่วไปก็มีน้ำมันเครื่องครับผม
น้ำมันเครื่องแล้วก็กรองของน้ำมันเครื่องอันนี้คือหลักๆเราต้องกรองต้องเปลี่ยนนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะเปลี่ยนของ Liqui Moly ตัวนี้ก็คือถามว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ ค่าน้ำมันเครื่องบวกกรองน้ำมันเครื่องก็อยู่ที่ สองพัน บาทครับ ราคานี้สำหรับคนที่รักรถนะครับ ที่เขาเติมกันครับ ครับเรากำลังเติมผลิตภัณฑ์ Liqui Moly เข้าไปใน Honda City eHEV ครับ นี่รถหมื่นโลแรกยังไม่เคยเข้าศูนย์ครับ